สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวครับ วันนี้เราจะมา unboxing นะครับตัว เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ RX ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นของบริษัท Gigabyte นะครับ ในรุ่น windforce นะครับ ผมเรียกรุ่นอย่างนี้แล้วกันเนาะ รุ่น windforce นะ ก็คือจะเป็นรุ่น สาม พัดลมนะครับ windforce ของเขาเนี่ยไอเป็นชุดพัดลมหากินเขาตั้งแต่ซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็จะมี windforce แบบนี้นะครับ เป็นรุ่นขึ้นชื่อว่าเย็นจังนะครับ เย็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ของเขาอ่ะเขาก็คุยของเขาไปนะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วมี sink แรมนะครับ heat pipe นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Gigabyte ครับ ว่าอันนี้เป็น windforce เขาต้อง heat pipe ทรงนี้นะครับ ซึ่งไอตัวการ์ด windforce ของตัว Gigabyte เนี่ยนะครับ ส่วนมากมันจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ แต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ มันจะออกแนวยาวนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่ จะออกไปทางยาวนิดนึงนะครับ สมัยก่อนคือใครเล่นการ์ดกิกอะจะมีปัญหาเรื่องติดเคสนะครับสำหรับคนชอบใส่เคสเล็กนะ ก็จะมีบ้างนะครับสำหรับคนชอบใส่เคสเล็กอะที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Gigabyte อย่างเงี้ยใส่แล้วหม้อน้ำข้างหน้าชนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้ราคาก็จะประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับ แล้วแต่จังหวะว่าใครจะกดได้ราคาไหนนะ ผมกดได้มาราคาหมื่นสามนะครับ ตัวนี้ ในนี้จะมีอะไรมาให้ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูนะ กล่องกันกระแทกของเขานะครับ ก็เป็นวิธีการกระแทกของเขา ก็มีคู่มือเฮ้ยทำไมขี้เหนียวจัง ไม่มีสติกเกอร์ไม่มีอะไรรอบนี้ มีคู่มืออันเดียว บริษัทเขาแอบขโมยไปเปล่าบริษัทเอ็ดไว้ <laughs> ผมซื้อผ่านเอ็ดไว้ออนไลน์นะครับ คนห่อของนี่ติดไว้เอ็ดไว้แอบขโมยไปหรือเปล่าไม่รู้สติกเกอร์ ก็มาดูที่ตัวการ์ดเลยนะครับนี่ครับ โอเคก็จะมี backplate นะครับ อันนี้แอดไว้เขาไม่ได้ติดวอยไว้ที่ ที่การนะครับ ไม่ได้ติดไม่ได้ติดนะครับ เป็น backplate รูนะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้านข้างแบบนี้นะครับ ไฟ อาร์ จี บี เขานะ จะเป็นแบบนี้ก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ heat sink เขาเนี่ยจะเป็นคีบ มันจะค่อนข้างยาวนะครับ สังเกตนะ heat sink อ่ะ พี ซี บี ของ Gigabyte อ่ะผมรู้สึกว่าเขายาวกว่าเจ้าปกตินะ คือแผ่น พี ซี บี มันเท่าเดิมครับเนี่ย แผ่น พี ซี บี มันเท่าของทุกคนแหละ ของ เอ็ม เอส ไอ ของคนอื่นเนี่ยมันก็จะ พี ซี บี มันจะเท่าๆกันครับ แต่เนี่ยเห็นไหมครับ ช่วงท้าย พี ซี บี เนี่ยเขาจะมี sink heat pipe ของเขาเลยไปอีกนะครับ นั่นเป็นให้การ์ดของเขาเนี่ยมันจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ มันจะใส่สองสล็อตได้ แต่มันจะออกแนวยาว การ์ดกิกนะ ส่วนมากมันจะเป็นการ์ดสองสล็อต แต่มันจะยาว ยกเว้นซีรีส์ออรัสตัวท็อปนะครับ ที่มันจะเป็น สองจุดห้า นะครับ ก็คือ สองจุดห้า สล็อตนะครับ คือใครที่มีบอร์ดใส่ พี ซี ไอ สองตัวได้แต่เป็น พี ซี ไอ แบบปกติอ่ะมันจะใส่สองใบไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คืองานด้านข้างผมว่าเขาแพ้พวก เอ็ม เอส ไอ นะ อย่างคลิปก่อนหน้าที่เรารีวิวกันไปครับ เอ็ม เอส ไอ เขาจะมีกรอบปิดอย่างนี้เลยนะ สวยงามมากเลยเขาจะปิด sink ของเขามันมีเปลือยบ้างปิดบ้างนะครับ แต่ของกิ๊กเนี่ยคือเปลือยรอบด้านเลยนะครับ sink ส่วน sink เพจส่วนเพจนะครับนี่นะครับ มันจะมีกรอบที่เชื่อมติดกันเลยนะครับ แต่ของ เอ็ม เอส ไอ อ่ะตัว ที่เป็นสีทองเขาจะมีตรงนี้นะครับ ในคลิปรีวิวก่อนหน้าผมที่ รีวิวไปนะครับ ก็ใบพัดเป็นใบพัดสามตัวนะครับ สามตัว โดยส่วนตัวผม ไม่ค่อยมีประสบการณ์ที่ดีเท่าไหร่กับกิ๊กนะครับ เรื่องใบพัดไอ้พวกเนี้ย มันค่อนข้างจะแกว่งง่าย ในส่วนตัวที่ผมเจอนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเจอเหมือนผมไหมแกว่งง่ายตายง่ายนะครับใบพัดกิ๊กเนี่ย แต่เขาปรับปรุงแล้วในรุ่นนี้ก็ขออภัยนะครับ ผมพูดรุ่นก่อนหน้าเนาะที่เจอ ส่วน heat pipe เขาเนี่ยเป็น heat pipe ทองแดงนะครับ ชัดเลยเนี่ยแบบดิบๆเลยนะครับโหดๆเลย คนอื่นมันจะเป็นคล้ายๆทองแดงชุบ ชุบอะไรเขาเรียกชุบเงินชุบโครเมียมนะครับ ขาวๆอ่ะ แต่ของกิ๊กนี่คือ เขาไม่เอาครับ มันไม่เท่ของเขาคือนี่เลยครับ ทองแดงจ๋าเลยนะครับ มาเลยแล้วเรามาดูที่ทองแดงเขามีกี่เส้นนะครับเดาๆแล้วผมดูจาก backplate ด้านหลังเนี่ยเขาให้ทองแดงมาสี่เส้นนะครับ สี่เส้นนะครับทองแดงสี่เส้น ช่วงการกระจายฟินระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะเขาลากยาวมากเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเย็นอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนภาคจ่ายไฟเนี่ย เป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยครับ ซีรีส์ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยผมเจอผมแกะการ์ดมาสามรุ่นแล้ว เขาค่อนข้างจะใส่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะภาคจ่ายไฟกับแรมมันร้อนมากหรือไงนะครับ เขาถึงให้แรมให้ sink มาทุกตัวเลยนะครับเนี่ย sink ภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ เพจ sink แรมนะครับ sink แรมเขาก็มีหมดเลยนะครับเนี่ยของกิ๊กก็ให้ sink แรมมา ที่เป็นแผ่นประกบนะครับ ให้ sink แรมมาดีมากเลยนะครับ แต่ผมลองแล้วนะครับ แรมกิ๊กนี่ก็ยังร้อนเอ่อแรมของ ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็ยังร้อนนะ วี แรม เนี่ยผมเห็นมันวิ่งที่ แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นเลยนะครับ อัดพัดลมร้อยก็ยังร้อนขนาดนั้นเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ด Gigabyte นะครับ ตัวซีรีส์สามใบพัด windforce นะครับ ที่ผมเอามา unboxing ให้ดูนะครับนี่ดูกันชัดเลยประมาณนี้นะครับ ซีรีส์ windforce เป็นการ์ดยาวกว่าปกตินะครับเนี่ย ยาวมาสักสองนิ้วอ่ะเนี่ยสองข้อนิ้วอ่ะนิ้วกว่ากับสองนิ้วอ่ะ นะครับเขามีต่อความยาวท้ายอ่ะนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Display Port ก็เหมือนเจ้าอื่นครับ ให้ที่ Display Port มาสามช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่อง นี่นะครับ เหมือนเจ้าอื่นเลยเหมือน เอ็ม เอส ไอ ที่ผมแกะไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ unboxing นะครับ ตัว Gigabyte ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ windforce สามใบพัดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับ ชอบรุ่นไหนรูปทรงไงก็ลองนะครับ จะกิ๊กจะ เอ็ม เอส ไอ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ